มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ต้องเลิกทั้งที่ยังรัก ฟ้าเปิดใจเสียงสั่น หลังเลิกแฟนที่คบหากันมา เจ็ด ปี ก่อนหน้านี้หลายคนจับตามองคู่รัก อย่างฟ้าสลิกาและเฟิร์ส นักร้องนำวง สล็อตแมชชีน ที่คบหาดูใจกันมาถึง เจ็ด ปี แต่พักหลังไร้รูปคู่สวีทหวานในอินสตาแกรมจนน่าสงสัย สุดท้ายยูทูบเบอร์สาวก็ออกมาประกาศแล้วว่า รัก เจ็ด ปีถึงทางตันในที่สุด ฟ้าสลิกา สาสินสุภาและเฟิร์ส คาลิยวัฒน์ ดุรงจิรการ นักร้องนำวงสล็อตแมชชีน ที่จบความสัมพันธ์กันไปอย่างน่าเสียดาย โดยฟ้าสลิกา ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ทางสื่อนายเอนเตอร์เทน ถึงสาเหตุความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ที่ต้องจบลงเมื่อเดือนที่ผ่านมา โดยยูทูบเบอร์สาวได้กล่าวในช่วงแรก ถึงปัญหารักล่มนั้น เป็นเพราะเป้าหมายในเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องชีวิตคู่ ไม่ได้ไปในทางเดียวกัน แม้จะพยายามคุยกันหลายครั้ง และพยายามปรับแล้วแต่ก็ไม่รอด แล้วเจ้าตัวยังกล่าวทั้งน้ำตา อีกว่ายังมีคิดถึงความสัมพันธ์ที่สร้างร่วมกันมานาน แต่ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วสำหรับทั้งคู่ แต่ก็ยังมีเพื่อนมีคนรอบข้างคอย support อยู่ตลอด ก็เลยผ่านมาได้ ทั้งยังบอกอีกว่าไม่ได้ผิดหวังกับรักในครั้งนี้ แต่รู้สึกเสียใจมากกว่า เพราะอีกฝ่ายเป็นคนดี และเป็นคนหนึ่งในชีวิตเราโดยเจ้าตัวย้ำชัดอีกว่า ปัญหารักล่มในครั้งนี้ไม่มีมือที่สาม และเจ้าตัวก็ไม่ได้ปิดกั้นหากมีรักครั้งใหม่ ก็พร้อมเต็มที่เหมือนเดิม ในตอนสุดท้ายเจ้าตัวยังบอกอีกว่าจะกลับมาทำยูทูบเบอร์อีกครั้งในเร็วๆนี้ เนื่องจากที่หายไปเป็นเพราะหาแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเท่านั้น ยังไงก็เอาใจช่วยให้ยูทูบเบอร์สาว ผ่านไปได้โดยเร็วและกลับมาสดใส ให้แฟนคลับได้ติดตามผลงานในทุกช่องทางได้เหมือนเดิมอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ